สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็มาจุดธูป ขอตัวเลขกับแม่ชบานะท่านผู้ชมเที่ยงตรงพอดีนะท่านผู้ชมนะที่เราเดินทางมาถึงนะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินก็เอาน้ำแดงมาถวายเนาะบางทีอาจจะเป็นถ้วยเล็กบางทีอาจจะเป็นขวดนะท่านผู้ชม ก็ตามสภาพเนาะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าแอดมินก็ ไหนจะค่าน้ำไหนจะค่าธูปไหนจะค่า อะไรหลายๆอย่างนะท่านผู้ชมนะรวมทั้งค่าน้ำมันด้วยนะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านนะท่านผู้ชมนะที่ เป็นกำลังใจให้แอดมินนะท่านผู้ชมเนาะ ที่จะช่วยค่าน้ำมันค่าธูปค่ารถนะท่านผู้ชม ก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเนาะทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง โดยแอดมินเทพณัฐกรนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราจะเข้ามาดูตัวเลขนะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าจะจออยู่อย่างนี้ก็คงจะนานเนาะเดี๋ยวเราไปเดินดู สถานที่รอบๆกันก่อนนะท่านผู้ชมว่ามีอะไรกันบ้างเนาะที่วัดนะท่านผู้ชม ภาพที่อยู่เบื้องหน้าของท่านผู้ชมก็คือปู่ฤาษีตาไฟนะท่านผู้ชมนะรวมทั้งแม่ชบาซึ่งอยู่ด้านหลังเนาะ ตรงนี้ก็เป็นศาลตายายนะท่านผู้ชม ตรงนี้เนาะ งวดที่แล้วแม่ชบานะท่านผู้ชมมีคนมาขอเนาะ ถูกโจทนะท่านผู้ชม ได้เงินตั้ง เป็นหมื่นเลยนะท่านผู้ชมเนาะหมื่นกว่าบาท ได้เยอะนะท่านผู้ชม ก็ถูกโจทเนาะ ขณะนี้เวลาเที่ยงตรงนะท่านผู้ชมนะแอดมินก็เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชม ที่วัดแห่งนี้นั่นเองนะท่านผู้ชม ส่วนด้านนู้นนะท่านผู้ชมเนาะก็เป็นต้นตะเคียนเนาะ ที่หลวงตาองค์เก่าเนาะท่านเอามาปลูกไว้เยอะแยะเลยนะท่านผู้ชม เราให้โตก่อนเนาะเดี๋ยวจะพาไปขอตัวเลขนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เริ่มจะย่างเข้าสู่วัยรุ่นแล้วแหละท่านผู้ชมเนาะ ฝั่งด้านนี้นะท่านผู้ชมนะเขาจะสร้างเป็นสถูปเนาะ ซึ่งเป็นหลวงตาองค์เก่าเนาะที่ท่านมรณภาพเนาะก็จะเป็นที่บรรจุอัฐิของท่านนั่นเองนะท่านผู้ชม ซึ่งอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ นี่นะท่านผู้ชมยังเริ่มสร้างกันอยู่เลยนะท่านผู้ชมเนาะ ก็หากใครมีเงินนะท่านผู้ชมนะก็มาช่วยกันสร้างนะท่านผู้ชมออกกันคนละนิดคนละหน่อยเนาะ เพราะว่าจะได้เสร็จนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับที่บรรจุอัฐิหลวงตาองค์เก่านะท่านผู้ชม วันนี้เรามาขอจุดธูปกับแม่ชบานะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่งเวลาในตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงตรงเนาะก็ขอให้แม่ชบาเนาะ ดลจิตดลใจดลบันดาลให้ตัวเลขออกทั้งสามตัวนะท่านผู้ชมเนาะ ให้ทุกๆคนได้เฮงเหมือนงวดที่แล้วบ้างนะท่านผู้ชมเพราะว่า วันนั้นที่เขาถูกนะท่านผู้ชมนะเขาไปกินข้าวนะท่านผู้ชมแอดมินว่าจะขอสัมภาษณ์เขาอยู่เนาะ แต่เขาไปกินข้าวแล้วนะท่านผู้ชมเพราะแอดมินเดินทางมาถึงที่นี่ เที่ยงตรงพอดีเนาะเป็นเวลาพักของเขาพอดีนะท่านผู้ชม คือเข้ามาสร้างตรงนี้นะท่านผู้ชมเนาะ มาสร้างที่ บรรจุอัฐิของหลวงตาองค์ ก่อนนะท่านผู้ชมนะที่ท่านมรณภาพไปเนาะแต่ตอนนี้เป็นเวลาพักเที่ยงเนาะเขาเดินทางไปกินข้าวนะท่านผู้ชม ก็ยังคงเหลือแต่แอดมินนี่แหละท่านผู้ชม <laughs> ที่มาพูดคุยอยู่ตรงนี้นะ กับแม่ชบานั่นเองเนาะ เดี๋ยวให้มาดูตัวเลขกันนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า ยังออกไม่ครบตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวจะ พาท่านผู้ชมเนาะ ไปเดินเที่ยวกันก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่อยมาดูเลขธูปกันนะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าถ้าอยู่ตรงนี้อันก็อาจจะนานนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ กับช่วงเวลาเที่ยงเที่ยงแบบนี้นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะ เราจะพาไปดู นี่นะท่านผู้ชมที่เขากำลังสร้างอยู่เนาะ ฝั่งด้านโน้นเป็นต้นตะเคียนนะท่านผู้ชมเยอะแยะกันเลยทีเดียวเนาะ เดี๋ยวให้โตก่อนเนาะเดี๋ยวจะพามาขอตัวเลขเด็ดๆกันเลยนะท่านผู้ชม สำหรับ เจ้าแม่ตะเคียนที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ หลายต้นกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชม ส่วนตรงนี้นะกำลังสร้างนะท่านผู้ชมนะกำลังสร้างกันอยู่เลยทีเดียวเชียวนะท่านผู้ชม ก็มี ทางขึ้นทั้งสามทางนะท่านผู้ชมตรงนี้เนาะ มีทางขึ้นอยู่สามทางนะท่านผู้ชม ก็จะพามาดูบรรยากาศ ที่เขากำลังก่อสร้างกันอยู่นะท่านผู้ชม ตรงนี้เนาะที่เขากำลังทำอยู่นะท่านผู้ชม เริ่มสร้างกันนะท่านผู้ชมเนาะ ที่บรรจุอัฐิของหลวงพี่ภาพนะท่านผู้ชม ซึ่งเป็น หลวงตาองค์เก่าที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ เขาก็จะเอา อัฐิมาบรรจุไว้ที่นี่นะท่านผู้ชมนะส่วนด้านนู้นนะท่านผู้ชม หลังนู้นที่เรามองเห็นอยู่ไกลๆนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ ตอนนั้นก็เป็นศาลาเนาะเวลาวันพระวันอะไรก็ญาติโยมก็จะเอา กับข้าวกับน้ำเนาะไปที่นู่นนะท่านผู้ชม บรรยากาศภายในวัดนะท่านผู้ชมเนาะต้นไม้ก็ร่มรื่นเนาะเงียบๆนะท่านผู้ชม สำหรับที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตรงนี้นะท่านผู้ชมเขาก็กำลังสร้างอยู่เนาะ ที่บรรจุอัฐิของหลวงพี่ภาพนั่นเองนะท่านผู้ชม กำลังสร้างกันอยู่นะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็ลมเย็นสบายนะท่านผู้ชมในช่วงเที่ยงเนาะ ช่วงเที่ยงแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะ ลมเย็นสบายกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูตัวเลขนะท่านผู้ชมที่เราจุดธูปไว้ ขอกับแม่ชบาไว้นั่นเองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะไป ดูตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเดิน ทางไปด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะ ออกมาแล้วหนึ่งตัวนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมารอดูเนาะตัวที่สองตัวที่สาม ว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมารอดูพร้อมกันนะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขตัวที่สองและตัวที่สามนั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับหากคุณชอบคลิปนี้เนาะ ออกมาครบทั้งสามตัวแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ หนึ่งศูนย์สองนะท่านผู้ชม หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองศูนย์หนึ่งสองสองหนึ่งนะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่สิบหกเดือนธันวาคมสองห้าหกสี่นั่นเองนะท่านผู้ชม หนึ่งศูนย์สองนะท่านผู้ชมเนาะหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองศูนย์หนึ่งสองสองหนึ่งนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ